มันถือว่าถึกซะแล้ว เฮ้ย กว่าจะถูกได้นะมึง เฮ้ยอย่าถูกเลย นี่หมานจานุการโอ้เต็มแข้งเลยคิงบ่รู้ดอกสองแข้งเลยบัดนี้ สองแข้งเลยครับโชคเอา โอ้อือเอามันขึ้นเฮ้ย คาลมจัดจัด โอ้กูมืน <laughs> ไอ้มืน หลังลงเจ็บเลยวะ เอา เอามันขึ้นเออเอามันขึ้นเขาแทงหลังอยู่ เอามันยกเอามัน ครับคารมจัดๆเลยครับตัวนี้ โอ้เฉลยก่อนสิ้นปีครับมาแล้วมีโชค เต็มสองคอครับขึ้นหมานจานุกัน เนาะ เนาะ กุกเดียวลายสวยครับคารมจัดๆไม่รู้ว่ากล้องตัดบ่ ใส่เครื่องครับไม่ชิงครับ โอ้ รอบที่สองยังถึงเนาะ ดีมากโอ้ครับหมันๆครับ โอ้บักฮานี่สิทิ้งเมืองมัน มันสูนฮะ นี่ตีเขาอย่างเดียวเลยบักฮา มุนอุ้ยปุ้ยขึ้นกูอ่ะ ใส่ถุงเฉลยก่อน จะไปปลดอยู่รถกู เชี่ยสิถือได้ กล้องจะตัดเออ โอ้บ่ตัดจริง ฮะ